สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเชียงราย ไอ ที นะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการจะใส่หมายเลขหน้านะครับโดย เริ่มนะครับจากหน้าที่สองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ หน้านี้นะครับก็คือหน้าที่สองนะครับเริ่มหมายเลขหนึ่งแบบนี้นะครับ หน้าที่สองเริ่มหมายเลขหนึ่งแบบนี้ สามารถทำได้ดังนี้นะครับมาทำตามกันเลย วิธีการนะครับก็ ให้เรานะครับ เปิด ไฟล์ Word ขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกที่หน้าที่หนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วนะครับให้เรานะครับ กดที่แทรกนะครับ ขอโทษนะครับกดที่เค้าโครงนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัวแบ่งนะครับ ตัวแบ่งแล้วก็เลือกไปที่ หน้าถัดไป ก็จะได้กระดาษมาอีกแผ่นแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หมายเลขนะครับ ที่หน้าที่สองตัวนี้นะครับให้เราทำการ ดับเบิลคลิกนะครับที่หัวกระดาษนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกที่หัวกระดาษ เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรานะครับ คลิกที่ คำว่า ลิงก์ กับส่วนก่อนหน้า นะครับ คลิกออกนะครับตอนนี้มันลิงก์กันอยู่นะครับสองแผ่นนี้ ให้เรา คลิกเลยนะครับเพื่อไม่ให้ลิงก์กันนะครับ นี่ ไม่ลิงก์กันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้เราทำการ ใส่หมายเลขหน้านะครับ คลิกที่ หมายเลขหน้านะครับแล้วก็ เลือก รูปแบบนะครับ การจัดเลขหน้านะครับเริ่มที่เลขอะไรเลขหนึ่งนะครับ ไปช้าๆนะครับ ไปที่จัดรูปแบบเลขหน้านะครับแล้วก็เริ่ม ที่เลขหนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ เลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เลือก นะครับ การใส่เลขที่หัวกระดาษนะครับจะใส่แบบไหนนะครับ การใส่เลขที่หัวกระดาษจะใส่แบบไหน ผมเลือกแบบที่สามนะครับ อ่านี่ครับ เลขนะครับบนหัวกระดาษก็จะแสดงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มเลขหนึ่งแล้วนะครับ นี่แล้วก็ปิดหัวกระดาษเลยๆนะครับ นี่เริ่มเลขหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวดูหน้าหน้าถัดไปจะเริ่มเลขสองหรือเปล่านะครับ อ่านะครับ หน้าถัดไปเริ่มเลขที่สอง หน้าถัดไปก็เริ่มเลขที่สามนะครับ เดี๋ยวย่อให้ดูนะครับ เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ ก็ถ้าติดตรงไหนนะครับ ลองวนคลิปนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าผมพูดไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองวนคลิปดูอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการทบทวนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ และก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมามีอะไรมาฝากนะครับ ก็รอติดตามกันเรื่อยๆนะครับสำหรับเทคนิคการใช้คอมพิวเตอร์ ไอ ที ต่างๆนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ